เห็นไหม มาดูส่วนผสมของข้าวทอดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ข้าวหอมมะลิหุงสุกนะคะใครมีข้าวหอมนะคะข้าวที่หุงขึ้นหม้อนะคะก็ใช้ข้าวอันนั้นแหละปรุงรสด้วยนะคะซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะพริกแกงแดงหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็รสดีหนึ่งช้อนชากระเทียมสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้เป็น มะพร้าวแห้งนะคะสองช้อนโต๊ะถ้าใครมีแบบสดก็ใช้เป็นมะพร้าวสดนะคะมะพร้าวขูดสดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ใบมะกรูดหั่นฝอย นี่นะคะก็จะเป็นแหนม แหนมเห็ดค่ะ โอเคเรามาลงมือทำการผสมกันเลยจ้า ง่ายๆนะคะเวลาเราตัก นะ ถ้าเราจะเอาไปทอดก็ชุบแป้งทอดนะคะ แกะแหนมได้แล้วนะคะก็ได้แบบนี้ ก็พักไว้ก่อน มาถึงการ ทำเป็นข้าวทอดนะคะก็ใช้ เป็นข้าวหุงสุก ข้าวอะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมตามใจท่านผู้ชมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลกับน้ำตาลกับรสดีนะคะ ใส่ด้วยกันไปเลย กระเทียมก็สองช้อนโต๊ะ ชอบมากก็ใส่มากมันหอมดีอันนี้ก็ เป็นมะพร้าวแห้งใครมีแบบขูดสดก็ใช้นะคะนี่ก็ใบมะกรูด ตามด้วยนี่นะคะ ไข่ไก่ ลงมือทำการขยำ คือแบบนวดเคล้าให้มันแบบว่าจนปั้นเป็นก้อนได้ค่ะท่านผู้ชม เราก็จะทำการปั้นเลยนะคะท่านผู้ชม ก็แบ่งนะคะให้เท่าๆกันคิดว่าจะทำประมาณ ห้าก้อน เราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ ก็ตั้งให้น้ำมันมันร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำการทอดกันค่ะ นะพอน้ำมันร้อนนะคะท่านผู้ชม พอน้ำมันร้อนนะคะเราก็เอาข้าวของเรานะคะ คลุกกับแป้งนะคะ ก็ทำการทอดเลยนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็ทอดนะคะจนกว่าสีจะเหลืองสวยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะทอดข้าวทอดจนกว่าจะหมด ก็ทอดจนสีเหลืองสวยนะคะ นะ เราก็ทอดนะคะ จนเหลืองสวยตามใจแล้วนะคะอันนี้คือแหนมนะคะแหนมเห็ด ใส่ข้าวกล้องข้าวธัญพืชนะคะ นี่ สีสวยนะคะท่านผู้ชม การทอดข้าวที่เหลือ เห็นไหม นี่นะคะ แหนมเห็ดนะคะ อันนี้คือบี้แตกให้ดูนะคะ แล้วก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีแบบทอดแล้วก็ไม่ทอด ข้าวทอดก็เรียบร้อยก็ได้หน้าตาแบบนี้เราก็จะมาลงมือทำการยำนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงของเรานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีหอมซอยขิงซอยต้นหอมผักชีส่วนตัวจะใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็พาสลีย์แทน ปรุงรสด้วยนี่นะคะพริกป่น น้ำมะนาว ผงชูรสนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลา ผักก็ตามใจ โรยหน้าด้วยนี่พริกทอดถั่ว ถั่วลิสงแล้วก็ ถั่ววอลนัท เรามาลงมือยำกันเลยค่ะท่านผู้ชม วิธีการยำ ก็นี่นะคะก็ ใส่แหนมเห็ดนะคะ ก็คือจะใส่ อันที่ไม่ได้ทอดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ทอดให้ดูเฉยๆนะคะทอดไม่ให้แตก อันนี้ก็จะเป็นข้าวทอดของเรา ใส่เท่าไหร่ดี ใส่สามอันพอนะคะ อันนี้เอาไว้ตกแต่งจาน ก็ ง่ายๆเลย ขยำ ทุกอย่างให้เข้ากัน หอมพริกแกงค่ะหอม ใบมะกรูด นี่ค่ะใส่พริกป่นเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจ ผงชูรส ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลา บีบมะนาว ใส่ลงไปด้วยเลย ใส่ขิง ใส่หอมแดง ต้นหอมผักชี ไว้โรยหน้านิดหน่อย เรียบร้อยแล้วก็ นี่นะคะ โรยตกแต่งด้วยพวกนี้นะคะก็ถือว่า เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานไปกินด้วยกันค่ะท่านผู้ชม